สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้เราจะมาลอง เดโมเกม Steel Hunters นะครับ ซึ่งช่วงนี้ จะเป็นช่วง beta test อยู่นะครับ ก็ทาง ค่ายเกมเขาก็ให้ลองได้นะครับ เกมนี้เข้าไปลองเล่นกันใน Steam ได้เลยนะครับ Steel Hunter เป็นแนวแบบขับหุ่นยนต์ แล้วก็สู้กันลงไปเป็นทีม เก็บของแล้วก็มีแบ่งแต่ละทีมแต่ละทีมเข้าไปคล้ายๆ เปรียบเอาเป็นง่ายๆ ก็คือเหมือน PUBG อะครับ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นหุ่นแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอเค อันนี้เข้ามาในตัวเกมนะครับ เข้ามาข้างในก็เป็นแบบนี้ ผมไปลองเล่นมานิดหน่อยนะครับ พวกแบบ ตัว โหมดฝึกหัดอะไรพวกนั้นเพื่อให้ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้เราจะได้ไปเล่นกันจริงแล้ว โอเค แต่เราเริ่มไปตรง Play แล้วก็เล่นเลยดีกว่า อันนี้คือหุ่นยนต์ตัวแรกของเรานะครับ ก็คือ จะเน้นทำระยะใกล้ระยะกลางประมาณนั้นนะครับ หุ่นยนต์ก็จะมีหลายตัว ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็น่าจะใช้ปืนกลก็ระยะใกล้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกปืนแคนนอนระยะน่าจะระยะกลางครับตัวนี้ แล้วก็มีพวก Energy Barrier สามารถเปิด barrier กลาง barrier อะไรได้ด้วย ตัวนี้นี่โห ตัวนี้เป็น เหมือนเสือหรือหมาก็ไม่รู้ว่า สามารถมี blink ด้วยอันนี้ warp น่าจะ warp แน่เลย ระยะก็คือ ยิงทีละนัดแล้วก็ระยะกลางเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นระยะใกล้โหตัวนี้โหด ตัวนี้น่าจะเหมือนหมาป่าแน่เลย ยิงแบบ auto ระยะใกล้นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นแบบเหมือน snipe นะครับ ยิงทีละนัดเหมือนกัน แต่เป็นระยะไกล แล้วก็มีโหมด stealth ด้วยพรางตัวมีโซน่าด้วย พวกนี้ก็ยังล็อกอยู่นะครับ ถ้าเรายังเล่น ยังไม่ถึงมันก็ยังจะล็อกอยู่ ตัวนี้ก็ยิงทีละนัดระดับ และระยะกลางและระยะไกลนะครับ มีปล่อยโดรนอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็มีสไตล์มีอะไร แต่ตอนนี้เราปลดล็อกแค่ตัวแรกตัวเดียวก็โอเค เดี๋ยวลอง ตัวนี้กัน โอเคคราวนี้เราก็เลือกจุดลงนะครับ เกมนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วน่าจะเหมือนพวก Call of Duty มากกว่าก็คือเลือก จุด A จุด B อะไรพวกนี้ ลงแต่ละจุด แล้วก็จะมีเหมือนเส้นบอกเราด้วยนะว่าเราต้องไปทำตรงไหน quest เราอยู่ตรงไหน อะไรที่เราต้องไปยึด กระโดด reload ไหน เดี๋ยว ลบไอ้เพื่อน
Took down a guard drone.
อันนี้โดนก็จะเป็นพวก ให้เราเก็บพวกทรัพยากรเฉยๆนะโดน เพื่อที่ โอเค นี่เราเจอแล้วหนึ่งทีมอยู่ข้างหน้านู้นเลยอันนี้คือทีม จริง แอบก่อน
Swapping bags.
ไหนวะ ฝั่งมันก็เห็นเราเหมือนกันอะ โอเค ค่อยๆไป
Hostile hunter detected.
มาแล้วมาแล้ว นี่ไง
Out of ammo. Reloaded.
รีโหลด ยิง มันใกล้แล้วใกล้จะพังแล้ว
Shields. I need cover.
ตาย เรียบร้อย
Target suppressed.
บุ๊ก เฮ้ยเดี๋ยว เติมกระสุน เฮ้ย เฮ้ย
They got me inside.
เหมือนจะมีมาด้านซ้าย นี่ไง เอ้ย โอ้เชี่ยโอ้มันเปิดโล่เดี๋ยว มาเรากางบาเรียเราก็กางบาเรียด้วย ออโตบอทลุย เอ้ย โอ้โหเกาะเราแตก ใครจะแตกก่อน เรียบร้อยโอ้โห เรามีเติมหรือยังวะ กด3โอเค เฮ้ยนี่มีอีกหนึ่ง
Reloading. Cover me.
โอเค เวลาเรากดเล็งเราจะเห็นจุดอ่อนของ ตัวหุ่นนะครับจะเป็นสีแดง โอเคล้อมซ้ายขวา
They got me inside.
นี่นะ เอ้าเฮ้ยมันหายไปไหนวะ นี่ เรียบร้อย
Enemy squad suppressed.
เก็บ
Hoorah!
อันนี้ด้วย
Picking up a repair kit.
ชาร์จซ่อมตัวเองก่อน
Systems restored.
โอเค ไอตัวสีเขียวนี่คือเอาไว้ซ่อม เวลาหุ่นเรา ใกล้พัง โอเค ยึดจุด กุย
Reloading!
เอ้ย เราลุมยิง
Guard drone terminated.
ดีมากเพื่อน ซ่อมตัวเองก่อน
Healed up. All is copacetic.
โอเค คราวนี้เราก็ต้องยึดจุดตรงนี้ กดค้างไว้ เรียบร้อย จุดนี้เป็นของเราแล้ว ชาร์จ
Got a repair kit.
โอเคโอ้โห เหมือนจะมีเส้นตรงนี้บอกมาให้ไป ยิงนี่หรือเปล่า สเกลโดน โอเค ชาร์จ
Be on the lookout.
เราออโตบอท ยิง
Swapping bags. Scout drone eliminated.
พอเราเก็บของบางอย่างเราจะได้
Rogue drone position confirmed.
ความสามารถพิเศษมาด้วยนะ อย่างเช่นถ้ายิงไกลถ้าถล่มอะไรพวกเนี้ยเฮ้ย มีใครมาเหรอใครบุก
Swapping bags.
ไหน โดนนี่หว่า นี่ข้างหลังจุดอ่อน นี่เรียบร้อย
Rogue drones down. Repair kit acquired.
เก็บ เบล4โอเค อันนี้เอากระสุนเก็บ เฮ้ยอันนี้เวล3เก็บ energy โอเคตอนนี้
Reloading!
พลังเราต้องยึดตรงนี้ให้ถึง100น่าจะต้องกันตรงนี้ไว้หรือเปล่า ไกลๆตรงนั้นจะเป็นโดน เต็มไปยัง
Hostile hunter detected.
Energy เก็บ โอเค เรียบร้อยเฮ้ยมีบุก
Swapping bags.
โอเค อุ้ย เดี๋ย
Losing shields, requesting assistance.
ว กระสุนยิง ชิบหายแล้ว
Reloaded.
เก็บก่อน เดี๋ยวโอ้โห
Ally down. Revive booster is ready.
Losing shields. Requested assistance.
จัดการมันเลยเพื่อนแล้ว
Reloading. That's one bogey down.
มีอีกหนึ่งโอ้โหโดนไอ้เพื่อนเราโดนข้างหน้าข้างหลังเลย
That was the last one.
เอ้า ตกโอ้ โหโดนล้อมโดนล้อมน่าจะไม่รอดแน่เลยเร็วเร็ว
Enemy squad eliminated. Reloading weapon.
แตก โอเค
Squad has been wiped out.
โอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่ นี่มีคน MVP ด้วย แต่ไม่ใช่ของเราอ่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เริ่มใหม่อีกตา
Soldier?
โอเคออโตบอท เตรียมตัวออกเดินทางได้ตรงจุด E ลง คุ้ม โอเคเพื่อน โอ้คราวนี้เรามากับ ตัวอะไรวะเนี่ย
Out of ammo. Reloaded.
เอาโดนนี่ก่อน มากับกอริลลา อ่ะ เหมือนโดน
It didn't guard very well, did it?
ตกใจนึกว่าโดนยิง เพิ่ม damage
Scout drone eliminated. Repair kit acquired.
เฮ้
Reloaded. Cover me.
Good. One less to deal with.
เก็บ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  repair kit เก็บ
Repair kit in the bag.
Need a minute to reload.
จุดแรกโอเคเข้าไปยึด อุ้ย
Reloaded.
เฮ้ตรงนี้เราต้องทำยังไงเนี่ยรอให้เวลาหมดอ๋อโอเคจะมีอันนี้ตกลงมา โอเค ยึดจุด เฮ้ย
Inside.
โอ้ย
Shields are out.
โดนบุกโดนบุก ไปไหนวะ เฮ้ย มาดิ
They got a beat on me.
มาดิ
More ammo coming.
โอ้โอ้ เปิดโล่
Shields in.
อี
Need a minute to reload.
ไป
Tango down.
อ่ะ อ่ะ โอเค
Loading ammo now.
Systems restored. Repair kit in the bag.
ยึดจุดไหนต่อ เราต้องตามไอ้เพื่อนเราไป ไอ้ลิง
Hostile hunter detected.
กอริลล่า โอเค จุดนี้ใช่ไหม
Confirmed. Guard drone eliminated.
โอ้ดูเหมือนจะโดนบุก ไหนวะ โอ้ยเดี๋ยว โดนจุดระเบิด
Come on,
โอเค
reload.
ยึด
More ammo coming.
ปึ๊บ
Systems restored.
ซ่อมแซม เฮ้ย นี่ไง Energy ตกลงมา กับอันนี้อะไร เลเวล3โอเค เก็บเวล3อันต่อไปไอ้เพื่อนที่ไหน เขียวไหม เออ ไป เฮ้ย ไม่รู้มีใครเฝ้าหรือเปล่านะ ที่เห็นก็คือมีโดรน เฮ้ย
Swapping mags!
เออ
Took down a guard drone.
เอ๊ะ Energy พลังงานเก็บ Repair Kit เก็บ
Kit in the bag.
อื
Out of ammo.
ม
Reload it!
อุ้ย เหมือนยังไม่มีใครตรงนี้ ตรงนี้เวล2มา ยึดจุด โอเค รอ
Reloading.
โอ้เวล4โอเค ไอ้เพื่อนไปตอนนี้ไหม
Prepare for the final fight.
จุดแดงไหมเพื่อน
New objective received.
เหมือนมีคนมายึดจุดเรา
I've got a visual.
โอ้ยนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวจะถล่ม ระเบิด ยิง ยิงไม่โดนเลย โอเค ลุ่ม เร็วเร็วมึงจะหนีไปไหน หายไปไหนวะ นี่ไง
Reloaded.
เฮ้ย
Cover's blown.
โอ้ยบ้านพังอุ้ยเดี๋ยว มาจากไหนวะอีกวะเนี่ย ไหนวะ เชี่ยแล้วข้างหลัง เอ้าระเบิด มันโดนระเบิดกูแหละ ตรงนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่
Reloading weapons.
หลบก่อน
Lost shields. I need cover.
ขอเติมพลังก่อน ล้อม เปิดโล่โอ้ย โล่พลัง เอ้ยโอ้โหมันเปิดโล่เหมือนกัน ไอ้เพื่อนเราอยู่ไหนวะ เปิดโล่
Recharging shields.
ลุ่ม โดนตบไปดิ
Chew them up and I spit them out.
This should get their attention.
ขอซ่อมแซมก่อน
Done healing.
เฮ้ย ข้างหลังเหมือนจะมีสีแดงไหนวะ จุดสีแดงนู่นไงเจอแล้ว
Spotted an enemy.
เคลื่อนเร็ว นู่นอะไกลๆเลย ล้อม ไปไหน วะ
Hostile hunter detected.
ยิงระยะไกลไปดิ
Reloading! Cover me!
หายไปไหนแล้ว
Spotted an enemy. Reloading!
เพื่อนเราอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้ว
Try getting through this.
เฮ้ย
Out of ammo! Reloading!
ตายไปหนึ่ง
This is how I do it.
ไอ้นี่มึงเป็นสไน มึงช้า โดน เรื่อย อุ้ยเกือบเดินถล่ม
Missing the
มีอีกมีอีก มีอีก ยิง
Losing shields, requesting assistance.
มีอีกทีมมีอีกทีม
I've been spotted.
โอเค เดี๋ยว
Combat system upgraded.
มีอีกทีมนึงกำลังมา ซ่อมตัวเองก่อน
Repairs complete.
โอเค
In fighting shape.
จุดอันตราย
Cover's blown. They got me. Shields not functional.
เอ้ย เย้ เปิดเกาะ
Revive booster coming.
Objective updated.
Enemy found.
ไอ้เบื้อนระเบิดลงโอ้โห เรียบร้อย
Your squad has been wiped out.
ได้โหได้ที่สอง กลับไปทีมตะกี้ โอเค เกมนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากลองเล่นก็เข้าไปลองกดเดโมกันได้นะครับใน Steam นะครับ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคล้ายๆคล้ายๆ PUBG ผสม Battlefield Call of Duty อะไรพวกนี้แหละก็คือมีการยึดจุดแล้วก็ลงไปเป็นทีมแล้วก็หาของ โอเคครับสำหรับ ถ้าเกมนี้ใครชอบก็ตามโหลดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม